ก็ในเบื้องต้นก็ได้รับประสานจากผู้ใหญ่บ้านข้างเคียงว่าลูกบ้านของเขา มีโดนชิงทรัพย์ในพื้นที่นี้ ผมก็ได้รายงานท่านนายอำเภอให้ทราบท่านก็ได้ทำป้ายประกาศ มา ทำรางวัลนำจับ ว่าใครชี้เบาะแสได้ก็จะได้รางวัลจากท่านนายอำเภอครับ
ครับเขาไม่มีการไปแจ้งความหรือว่าไงเลยครับ
ก็ ในห่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาก็ มีบางครั้งก็มีไปที่ว่าเขาสูญเสียทรัพย์สินเขาจะไปแจ้งความแต่ว่าในส่วนที่ว่า ขี่รถตามข่มขู่จะเอาทรัพย์บางคนก็ไม่ได้เสียทรัพย์ก็เขาก็ไม่ได้ไปแจ้งความครับผม
ส่วนใหญ่โจรหรือวิ่งราวเนี่ยจะเลือกเหยื่อแบบไหนครับ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงครับผู้หญิงกับเด็กนักเรียน ครับผม
กี่รายแล้วครับในเฉพาะปีปีปีนี้มีไหมครับเดี๋ยว
ปีที่ผ่านมานี้ก็ หนึ่งราย
อ๋อหนึ่งราย
หนึ่งรายหนึ่งรายครับแต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด แต่ว่าช่วงก่อนโควิดนี้ปีนึงประมาณสักสามสี่รายได้ครับผมเพราะตรงพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เปลี่ยว ครับ
ขอบคุณค่ะ
คิดว่าต้องทำยังแก้ปัญหายังไงบ้างคะแนวทางการแก้ปัญหาในมุมมองผู้ใหญ่อะค่ะ
ครับก็ในเบื้องต้นก็ทางหมู่บ้านก็ได้จัดชุด เฝ้าระวังในช่วงเวลาที่ว่าเกิดเหตุก็ช่วงเวลาประมาณสักสิบเจ็ดนาฬิกาถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ครับก็สลับกับหมู่บ้านข้างเคียงมาช่วยลาดตระเวนเพื่อตัดโอกาสของคนร้ายในการก่อเหตุครับ
เกิดภาพนิ่งไหมเมื่อกี้
มันมีมีใหม่อยู่เคสหนึ่งซึ่งซึ่งที่ว่านี่แหละเนี่ยหลังจากเกิดเหตุที่ว่าเนี่ยก็มีผู้ใหญ่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านของหมู่หนึ่งวังประจันเนี่ยเขาก็มาตั้งด่านช่วงเจ็ดวันอันตรายใช่ไหมพอเริ่มจากเจ็ดวันอันตรายเนี่ยเขาขับรถกลับไปพอกลับไปปุ๊บก็เห็นกลุ่มที่น่าสงสัยว่าอาจจะก่อเหตุเนี้ยได้แกก็โทรบอกผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็โทรตำรวจก็สองศูนย์อะไรก็มาตรวจแต่ว่าก็ก็ไม่ได้พบกลุ่มต้องสงสัยแต่ทีเนี้ยเราคิดว่ากลุ่มเนี้ยมันเป็นไปได้ที่อาจจะเป็นกลุ่มที่เชื่อมโยงก่อเหตุเกี่ยวกับทรัพย์ในพื้นที่เมืองฉลุงควนโดน
แล้วเลยเกิดเหตุ
อ่าซึ่งทั้งสามโรงพักเราก็ประสานกันแล้วก็
คนกาหลงด้วยใช่ไหม
เมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วก็ได้มีการจับกุมผู้ต้องหาไปแล้ว ก็คิดว่าในความเคลื่อนไหวตั้งแต่หลังปีใหม่มาก็ยังไม่มีกลุ่ม กลุ่มความเคลื่อนไหวอยู่ด้วยอาจจะหนึ่งก็คืออาจจะเป็นกลุ่มเดียวกันที่ถูกจับไปแล้วหรือสองก็จากการบูรณาการของทางฝ่ายปกครองที่เขาตรวจร่วมกัน นะครับทำให้กลุ่มพวกนี้ก็ไม่ค่อยกล้ามาแล้วเพราะว่ามาทีไรก็ ถ้าก่อเหตุเมื่อช่วงนี้ถ้าก่อเหตุผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบอกว่า จับได้แน่นอนเพราะว่าเขาวางกำลังไว้เยอะ วันหลังเนี่ยเขาก็ต้องไฟสว่างก็ค่อนข้างจะสว่างแล้วเมื่อก่อนเป็นแบบว่ามืดทุกคนก็จะรอความเร็วกันหมดจะรอความเร็วปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ามันเป็นตรงนี้ไปปุ๊บมันเป็นค่ายทหารแล้ว ซึ่งซึ่งพอมันตรงเนี้ยมันก่อเหตุไม่ได้แล้วหรือว่าพอเลยโค้งนี้นิดนึงก็จะเป็นบ้านคน หมู่หนึ่งหมู่หนึ่งวังวจันทร์หมู่วังวจันทร์ปุ๊บครั้งนี้ก็ลาดตระเวนด้วยกันตัว
น่าจะเป็น feel นั้น
เดี๋ยวคอยคุยกับคนหนึ่งวันนี้แกต้อง
ประมาณนั้น
ได้ค่ะ
เกิดเนี่ยในรอบปีหกสี่นี่
ปีนี้ปีนี้ยังปีหกสี่มี
ยัง สอง
ไม่คนละ
พลมู
ผู้เสียหายไม่
คนละตำบลเลย
บางก็วิ่งตัดตรงนี้ชาวบ้านที่ใช้เส้นทางนี้ตลอดเลยเนาะ แล้วกลางคืนเรากลางคืนเราเดินทางบ่อยไหมคะ อ๋อนั่นคือป้ายตรงนั้นใช่ไหมคะ
ครับผม
เขาเขียนว่า เขาติดป้ายประกาศเลยนู้น